สวัสดีครับท่านนายกสมาคมบริบาลแห่งประเทศไทย ท่านดรสุภาวดีดวงศิริและกรรมการบริหารทุกท่านครับ คือผมมาโก้มะลิวงศ์นะครับผู้บริหารสถาบันการศึกษาออสเตรเลีย ผมได้ประสานให้ดรลุงโลดท่านประสานงานกับอาจารย์ทุกท่านนะครับ เพื่อให้เข้าใจว่าเราจะมาทำงานออสเตรเลียอย่างถูกต้องตามกฎหมายยังไง เดี๋ยวผมแนะนำตัวนิดหนึ่งนะครับ ผมเองอยู่ในประเทศออสเตรเลียเนี่ย30 กว่าปีครับชีวิตเด็กๆ ผมก็อยู่ที่โคราชปั่นสำล้อรับจ้างที่เมืองโคราชตลาดย่าโมนะครับจากนั้นเสร็จนะครับดวงชะตาผมก็มาเรียนด้านการโรงแรมที่สยามธุรกิจการโรงแรมที่ประตูน้ำนะครับแล้วก็ทำงานแวดวงของการโรงแรมมา จากนั้นเสร็จผมก็มาเรียนต่อในประเทศออสเตรเลีย เก็บเงินสะสมได้อะไรได้ ก็ต้องมาเรียนด้วยทำงานด้วยในออสเตรเลีย จนได้ถือสัญชาติของชาวออสเตรเลียน แล้วผมก็มาทำธุรกิจด้านการศึกษา ผมมองเห็นว่าลูกหลานเราที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยลำบากกันทุกคนนะครับผมเอาชีวิตผมเนี่ยการต่อสู้ว่าชีวิตแต่เด็กว่าเราทำยังไงหาช่องทางยังไงนะครับผมก็ไปเรียนจบด้านกฎหมาย Immigration Australia ของมหาวิทยาลัย UTS แล้วก็ถือ license การขอวีซ่าเข้าประเทศออสเตรเลียเรื่องวีซ่าทุกชนิด นอกจากนั้นเสร็จผมก็ทำธุรกิจการศึกษาผมบริษัท Australian Centre Pty Ltd นะครับถ้าท่านเห็นสมัยก่อนประมาณ 30 กว่าปีเนี่ยเราก็จะไม่มีคำว่า Embassy เราก็จะใช้คำว่าจะขอวีซ่าออสเตรเลียเราจะไปศูนย์ Australian Centre นะครับบุญบารมีผมวันหนึ่งผมได้ถือลิขสิทธิ์ของ Australian Centre Pty Ltd ในประเทศออสเตรเลียทำวีซ่าให้แต่ละประเทศเข้ามา ไม่ว่าจะอินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์บราซิเลียน เวียดนามมาเลเซีย แล้วก็สิงคโปร์ญี่ปุ่นนะครับเขาก็มาใช้บริการของเรานะครับหลังจากนั้นเสร็จผมทำอาชีพนั้นประสบความสำเร็จ ผมก็ต่อยอดในการทำเรื่องของสถาบันการศึกษานะครับผมมี Australian Centre of English ศูนย์ภาษาสอนภาษาอังกฤษนะครับให้เด็กเข้ามาออสเตรเลียเนี่ยต้องมีภาษาเทียบเท่าไม่ต่ำกว่า 4.5 หรือมากกว่านั้นในออสเตรเลียนะครับนอกจากนั้นเสร็จผมก็พัฒนาเรื่องของการศึกษานะครับผมมี Australian International College เป็นผู้บริหารเป็น lecturer ด้วย แล้วก็ Sydney College นะครับนักเรียนเนี่ยจะมีนักเรียนนานาชาติเข้ามาใช้บริการกับทางเราเป็นมหาศาลนะครับผมก็พัฒนาในเรื่องของว่ามีหลักสูตรไหนมั่งที่ประเทศออสเตรเลียต้องการ ผมก็มองเห็นในด้านของเชฟ ด้านของการ cook ทำอาหารนะครับร้านอาหารไทยในประเทศออสเตรเลียเนี่ยก็มีเกือบประมาณ 2,500 ล้าน ด้านของนวดเนี่ยก็เริ่มขึ้นมาประมาณ 2,000 กว่าล้านแล้วนะครับแล้วก็ขาดแรงงาน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปัญหาของเราเข้ามาไม่ได้ก็เพราะว่าประเทศออสเตรเลียไม่ได้เปิดช่องของกฎหมาย เราก็อาศัยวีซ่านักเรียนเรียนด้วยทำงานด้วยเข้ามาช่วงระยะหนึ่ง ในปัจจุบันนะครับเราต่อยอดในการที่จะผลักดันสถาบันของเราให้ได้ใบอนุญาตจาก Immigration จากรัฐบาลของออสเตรเลีย ก็คือให้เราทำวีซ่าตัวหนึ่งก็คือวีซ่า Subclass 407 คือเด็กเนี่ยสามารถมาฝึกทักษะวิชาชีพของตัวเองในห้องเรียน หรือไปฝึกงานที่สถานที่ฝึกงานโดยตรงเลยนะครับ อย่างเช่น คุณทำงานด้านเชฟ คุณก็ไปฝึกด้านเชฟ คือทำงาน full time ในร้านต่างๆ โรงแรมต่างๆ หรือ aged care childcare ต่างๆนะครับ หรือสถาบันนวดแผนโบราณไทยที่กำลังโด่งดังตอนนี้นะครับ ก็ขาดมากพนักงาน full time อีกทั้งนั้นหนีไม่ได้ในเรื่องของด้านบริบาล ผู้ช่วยพยาบาล หรือพยาบาลในออสเตรเลียขาดมากครับ คุณสมบัติที่จะเข้าข่ายใน Subclass Training Visa 407 คืออายุไม่ต่ำกว่า 18 ปี หรือจบการศึกษา 1 ปี แล้วคนที่ไม่ได้จบการศึกษาล่ะ ก็ประสบการณ์ทำงาน 1 ปีเทียบเท่าได้นะครับ ก็ให้เข้าในระบบของการศึกษาในประเทศไทยในฝ่ายของบริบาลเนี่ยเขาก็สามารถว่าเด็กถือว่าคนหนึ่งทำงานด้านของบริบาลมาแล้ว อยู่ในสถาบันโรงพยาบาลมาแล้วทำงานเกิน 1 ปีเนี่ยก็สามารถเข้าข่ายเอา experience ของเขาประสบการณ์ของเขาเนี่ยมาใช้ที่จะเข้าข่ายเทียบเท่ากับเรียนหนังสือ 1 ปี คุณสมบัติต่อไปนะครับก็คือหลักฐานในเรื่องของตำรวจเนี่ยสำคัญนะครับคุณจะเข้ามาในประเทศออสเตรเลียเนี่ยคุณต้องมีหลักฐานตำรวจที่สำคัญ นอกนั้นก็จะมีพาสปอร์ตใบเกิดนะ identify ตัวเองว่าคุณมาอยู่ที่ไหนเป็นลูกเต้าเหล่าใครนะครับทั่วไปสำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็วุฒิการศึกษาถ้ามีนะครับที่ขาดไม่ได้เลยก็ภาษาอังกฤษ IELTS 4.5 ไม่ยากนะครับสำหรับสังคมไทย IELTS แค่ 4.5 เนี่ยครับถ้าทางฝ่ายทางเมืองไทยในสถาบันบริบาลก็พยายามให้นักศึกษาเรียนในด้านของภาษาอังกฤษ และจบด้านของการศึกษาที่ requirement ประเทศออสเตรเลียต้องการในด้านของบริบาลคือผู้ช่วยพยาบาล และรวมไปถึงพยาบาลอาชีพ ก็สามารถที่เข้ามาทำงาน full time ออสเตรเลีย หรือจบด้านของเชฟ ด้านของ remedial massage เอาแค่ประสบการณ์เราก็มาเข้าระบบของเรานิดนึงนะครับ แต่ปัญหาของสังคมไทยเราก็ทราบอยู่ว่าจะให้ลูกหลานเราสอบ IELTS ได้ 4.5 หรือ 5 นี้ยากมากเลยนะครับ แผนพัฒนาของประเทศไทยช้าไปนิดหนึ่ง แต่ว่าก็ยังไม่สายเกินรอนะครับทั้งฝ่ายฟิลิปปินส์เนี่ยเขาโชคดีเขาพูดภาษาอังกฤษเรียนภาษาอังกฤษมาเขาก็เลยมาเยอะของเนปาลเขาก็มาเยอะสำหรับประเทศไทยเราก็จะพามา under visa subclass 407 คือ training visa สามารถทำงาน full time ได้ทำงานในด้านของไม่ว่าจะเป็นนวด ไม่ว่าจะเป็นเชฟในด้านบริบาลเนี่ยรายได้เยอะไหมโอ้ยผมตอบเลยนะครับปีเป็นละล้านบาทนะครับคณะกรรมการทุกท่านก็ได้ฟังตรงนี้นะคงจะตกใจว่าได้จริงหรือเปล่า อาจจะมีเพื่อนฝูงในออสเตรเลีย หรือว่าลูกหลานท่านมาเรียนด้วยทำงานด้วย แล้วก็ทำงาน full time จริงๆเนี่ยเขาได้เงินเขาเท่าไหร่ จุดสำคัญก็คือทำยังไงจะให้ลูกหลานเราในประเทศไทยในจุดของบริบาล หรือผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยหรือพยาบาลอาชีพเนี่ยเข้ามาออสเตรเลียขาดมากนะครับในเรื่องของการดูแลเด็กในเรื่องของการดูแลคนสูงอายุ รัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยพยายามพัฒนาทุกสิ่งอย่างให้ standard เข้ามา ก็คือต้องการให้นานาชาติเข้ามา แล้วก็มีช่องโหว่ของกฎหมายที่เราเนี่ยเข้าใจเรื่องกฎหมาย ตรวจคนเข้าเมือง เราก็ได้ authority จากรัฐบาลให้เราเป็นมี license ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเรามี license ของอะไรมั่งครับ เรามี license ของ immigration และในส่วนตัวผมกับ immigration Law อีกด้านหนึ่งผมก็มี license จากรัฐบาลออสเตรเลีย คือเปิดสถาบันการศึกษา under ของ ASQA Standard ผมมี Australian International College เปิดหลักสูตรของ Hospitality Cookery นะครับท่านก็จะเห็นในสถานที่ของเราก็จะอยู่ในฟิล์มให้เห็นว่าสอนกันยังไง เรามี 2 ครัวสถานที่ของเราอยู่ในโรงแรม 38 College Street Sydney Hyde Park Plaza Hotel ใจกลางเมืองนะครับ ผมก็ภูมิใจนะครับที่ว่าคนไทยคนหนึ่งจากเด็กบ้านนอกคอกนาคนหนึ่งอาชีพปั่นสามล้อ หาปูนาขาย หรือเก็บผักคะน้าช่วยพ่อแม่ยามเด็กเรียนจบที่หมู่บ้านต่างตาที่โคราช แล้วก็ต่อที่โรงเรียนอำเภอเมือง แล้วก็ต่อโรงเรียนบุญวัฒนา แล้วก็มาที่สยามธุรกิจการโรงแรม แล้วก็ตรงมาที่นิวซีแลนด์แล้วก็ต่อมาที่ออสเตรเลียนะครับผมก็ใช้ชีวิตของการศึกษาให้เป็นผู้ฉลาดย่อมรู้ธรรมชาติของการศึกษาเนี่ยพ่อแม่ให้ความหนักแน่นจิตใจเรามาเนี่ยให้นักเรียนนักศึกษาเรียนรู้ธรรมชาติของการศึกษานะครับ ผมมองไปว่าท่านมาถูกทางนะครับในด้านของบริบาลในประเทศไทยเนี่ยผมก็เห็นที่ว่าผมมีเพื่อนๆอยู่ที่ญี่ปุ่น เพื่อนๆอยู่ที่อเมริกา แคนาดา อังกฤษนะครับก็เห็นในบริบาลของประเทศไทยเข้าไปประเทศเหมือนกันนะครับท่านดรรุ่งโรจน์ช่วยประสานด้านของบริบาลให้ผมก็ขอบคุณท่านดรรุ่งโรจน์มากนะครับที่เมตตากับน้องคนนี้เราก็เห็นที่น้องทำธุรกิจก็คือทำธุรกิจไม่ได้มุ่งกำไร มุ่งการพัฒนา แล้วเราเห็นด้วยปัญญาของเราเนี่ยว่าช่องทางในกฎหมายออสเตรเลียจะทำยังไง ให้ลูกหลานเราเข้ามาที่จะมาอยู่ดีกินดีทำงานในออสเตรเลียได้ 2 ปีเนี่ย full time ในออสเตรเลีย เราสามารถจัดการให้ท่านได้ เราก็พยายามสื่อสารให้รัฐบาลไทยยุคของ 4.0 ถ้าเราไม่พัฒนาเรื่องของภาษาอังกฤษเลย เราก็จะแพ้นานาชาติ เราสู่ในช่วงของประเทศไทยเราเนี่ยอายุสูงวัยนะครับ เด็กก็เกิดไม่ทันมีการควบคุมกำเนิดอะไรต่างๆ aged care ก็ประเทศออสเตรเลียก็เหมือนกันนะครับ คนก็มีลูกน้อย คนสูงก็อายุก็เยอะ แต่รัฐบาลเขาก็เลี้ยงดูคนไม่มีงานทำเนี่ยฮะรัฐบาลเขาก็ให้เงินทุกๆ2อาทิตย์ หรือว่าสูงอายุไปรัฐบาลก็ช่วยเหลือในเรื่องของ health เรามีMedicare ให้แล้วรัฐบาลก็ช่วยเหลือเรื่องของพยาบาลให้ รัฐบาลมองคุณภาพของชีวิตเนี่ยเป็นหลัก ประเทศไทยอนาคตจะพัฒนาไปถูกจุดนะครับ แต่เราอาจจะช้าแต่ก็ไม่สายเกินไปใช่ไหมครับ ผมยินดีนะครับได้ฟังท่านดรรุ่งโรจน์ท่านกล่าวให้ผมฟังด้านของบริบาลเนี่ยผู้ช่วยพยาบาลหรืออาจารย์อาชีพทั่วประเทศไทยว่าคุณมาร์คมีเยอะแยะมากเลย เขาก็ทำไปที่ญี่ปุ่นมั่งแคนาดาอ๋อก็ถูกต้องเลยครับ ก็ถูกตรงจุดเลยไปนานาประเทศ ก็ฝากของประเทศออสเตรเลียด้วยนะครับ ทางเราจะทำเรื่องของประสานงานหน่วยงานให้สถาบันของ aged care childcare แล้วก็ในด้านของ cookery ด้วยในด้านของนวดด้วย หรือหลาย ๆ อาชีพที่ท่านต้องการให้เราช่วยเหลือ ทั้งนี้ทั้งนั้นมาออสเตรเลียยากไหมไม่ยากเลย ประเทศออสเตรเลียเนี่ยเรา welcome คืองานการหา ง่ายมากนะครับ แล้วก็เงินดีนะครับ ท่านสามารถได้เงินเป็นล้านล้านบาทต่อปีได้ เมื่อทำงานได้เรียบร้อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะเก็บเงินเก็บทองได้ก็ไปซื้อบ้านให้พ่อแม่เองนะครับ หรือช่วยเหลือพ่อแม่เองก็คือชาวโคราชก็บอกว่า ถ้าเองไม่สร้างบ้านให้พ่อแม่เอง เองจะไม่มีบ้านตัวเองอยู่ คือเลี้ยงดูบิดามารดานะครับ ผมฝาก Australian Centre ศูนย์วีซ่าและแนะแนวศึกษาออสเตรเลีย สวัสดีครับผม Australian Centre ผู้ฉลาดย่อมรู้ธรรมชาติของการศึกษา